หากคุณกำลังมองหาเทปพันสายไฟที่ทนทานและคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ GTO Electrical Tape PJ สิบแปด คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ เนื้อเทปผลิตจากวัสดุไม่เป็นเชื้อไฟ ได้มาตรฐาน ยู แอล รองรับแรงดันไฟฟ้าได้สูงถึง หกร้อย โวลต์ ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งพันสายไฟหรือสายเคเบิลในอาคาร เมื่อเทียบกับเทปทั่วไป GTO PJ สิบแปด คืนตัวได้ดีกว่า เหนียวแน่นแต่ไม่เยิ้ม พันง่ายและไม่ขาดง่าย แม้ใช้งานในสภาพอากาศที่ร้อนรุนแรงหรือผิดปกติ เทปมีความหนา ศูนย์จุดหนึ่งแปด มิลลิเมตร หน้ากว้าง สามทับสี่ นิ้ว ยาวถึง สิบ เมตร ทนความร้อนได้สูงสุดถึง แปดสิบ องศา เทปม้วนเดียวที่ให้ได้ทั้งคุณภาพและความสบายใจในการใช้งาน ต้องนี่เลย GTO Electrical Tape PJ สิบแปด เทปพันสายไฟคุณภาพดีที่คุณคู่ควร